สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาดักแมลงกันครับพี่น้อง ดักแมลงนี่ครับ หลังบ้านนี่ เดี๋ยวเบิ่งกันว่าเฮาสิ ใช้วิธีการดักแบบใดครับ กินหม่องนี้แกนจังหน่อยนะพี่น้อง สิมีแมงยังบ่ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องหลุมเอา หลุมแล้วแล้วเฮาสิ เฮ็ดคานไปหลอดไฟครับพี่น้อง คานหลอดไฟกัน เดี๋ยวไว้หลอดไฟ ต้องเบิ่งพี่น้องว่าหลังบ้านเฮาสิมีแมลงหยังบ่ สิมี แมงบ่ เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้น เอาน้ำใส่ครับบัดนี้ พี่น้องเขาต่อไฟมาจากพุ่นครับจากเถียงพุ่นอะ <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดล่างไฟกันครับ หลอดเสียไว้ตรงนี้เลยครับ บิดลงนี้เลย ขันก่อน สาย โอเค ออกสายก่อนครับ โอเคพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวเอาหลอดมาใส่ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อมานี่ปืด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  ขึ้นนะครับเพราะว่าผมต่อปลั๊กเรียบร้อยแล้ว อันนี้ไฟมิเตอร์โซลาร์เซลล์นะครับพี่น้อง ใส่แบบว่าประหยัดพลังงานเอาครับโซลาร์เซลล์ติดน้ำ กระท่อมเทียงหน้าผม นะครับผมใครอยากสนับสนุนโซลาร์เซลล์ก็ ส่งมานะครับสิ แบบสีเหลืองสีเหลืองไฟสลัวสลัว ส่วนตัวนี้เป็นสีขาวเป็นระบบเซ็นเซอร์ครับ มีสิ่งผ่านมันจังสิติดครับคนยางผ่านก็จังสิสว่างครับเป็นแบบเซ็นเซอร์ ข้างในน่ะสิเป็นแบบว่า ติดตลอดเวลาครับ นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ อันนั้นปลั๊กไฟผมเขามาติดเนาะครับพี่น้อง เอาก็มาติดเพราะว่า ยามใส่ไฟครับนี่ เขาติดไต่แมงลองเบิง เดี๋ยวมาเบิงหลอดผมใส่หลอดแบบใดครับ นี่ครับหลอดที่เขาใส่45 วัตต์ครับ ไปลองเบิง นี่ครับเป็นหลอดแบบนี้ 45 วัตต์ ขันใส่นี่ เดี๋ยวค่ำๆยังเปิดเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นี่ครับเรียบร้อย ยังเด็ดๆอยู่ว่าเล่นน้ำอยู่กะละมังเด้อ นี่ครับผม เบิ่งกันครับว่ามันจะมีแมงอิหยังลงบ่ ลองเบิ่งครับได้มาแล้วก็ต้องลองครับพี่น้อง ครับพี่น้องค่ำแล้วเดี๋ยวผมไปเปิดสวิตช์ไฟก่อน ไปเบิ่งไฟกันพี่น้อง ไฟรอบแมลงเฮาสิมีแมลงบ่ <laughs> สมุน ดิก นอนดีแท้ โอ้ย นอนปานหมาตาย <laughs> ครับผม ไฟส่องสว่าง เดี๋ยวไปเบิ่งไฟ แมงเฮา นี่ครับผม ไฟสิออกสีม่วงๆนะครับพี่น้อง ว่าสิมีแมงหยังบินมาลง ครับผม ครับมันสิออกสีม่วงๆ นี่ครับจังถาเบิ่งผลงานกัน ครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับ กับบรรยากาศทุ่งนาแห้งแล้งครับพี่น้อง ทุ่งนาแห้งแล้งทุ่งนาบ่มีฝนกับแห้งคุยาง <laughs> เดี๋ยวเรามาเบิ่งไอ้ ที่เราดักแมลงไว้ครับสิเป็นจังได มีแมงลงอยู่ล่ะ อ๋อพี่น้องนี่ครับ แมงกินุ่นซะเป็นส่วนใหญ่จักจั่นก็มี แมงกีซ้อนก็มี ผมมาไต่เบิ่งแมงกีซ้อนน่ะหลายเลยครับแต่ว่า บินออกคือ นะครับผมบ่ได้เอาออกกลางคืนครับ <coughs> ได้ขัวหน่อยนึงคันจะขัวหลายๆก็นะครับไต่ไว้สักมือ สองมือสามมือก็ ขัวเทื่อเดียวก็ได้ครับพี่น้องนี่ ก็ถือว่าลงอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ ดักไว้หลังบ้าน หน้าทงเฮาพี่น้องก็เนี่ยครับพอได้อยู่ได้กิน เบิ่งครับมีแมงหยังเนี่ยสิพาเบิ่ง กินกาแฟโอวัลตินกันครับพี่น้อง ผสมกันเลย <laughs> นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศแบบบ้านนอกเฮา บ่ต้องดิ้นรนอิหยังหลายครับพี่น้อง อยู่แบบพอเพียงก็อยู่ได้แล้วครับพี่น้อง ถ้าบ่มีหนี้นะครับพี่น้อง <laughs> ตัดหนี้ออกไปได้ อยู่ไสก็สำบายครับ นี่คือแมงนะครับ กินนู่น นี่ครับผม ก็ได้คั่วอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าอาจสิต้องใส่แนวครับ เปิดไว้คู่มื้อนะครับพี่น้อง นี่เฮาเอาวิถีแบบบ้านๆ เฮามาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน แต่ว่าก็ใส่อุปกรณ์ซอยครับ เพราะว่าหล่อมันลงครับ นี่ครับ สิ่งที่เฮาได้ เอาละครับ ได้คั่วอยู่ครับพี่น้อง ได้คั่ว คั่วหน่อยหนึ่ง คันอยากให้มันหลายก็ไต่จัก 2 มื้อ 3 มื้อครับพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้แช่ตู้ไว้ คั่วเทื่อเดียวครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ไก่มาเขี่ยกินแมงบัดนี้ หลังจากเอาแมงออกแล้วพี่น้องเบิ่ง ซุมอันนี้มันมาหมุ่นกินบัดนี้ ซุมมันบ่ลงถัง เขี่ยกินเต็มเลยบัดนี้ <laughs> ครับพี่น้องมื้อนี้หากินแบบบ้านๆก็นี่ครับผมหากินง่ายๆหลังบ้าน ไต่แมลงครับพี่น้องไต่แมลง มีแมงกินนู่น แมงกะช่อน ที่ลงครับจักจั่นก็มีนะครับพี่น้องจักจั่นลงตัวสองตัวนี่แหละ ก็ นี่ครับผมเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮานะครับพี่น้องก็เอามาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันกับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จึงบ่พลาดคลิปเดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิงนำกันครับผม วันนี้ ทดลองอุปกรณ์ใหม่ ได้ขัวอยู่ครับ เดี๋ยวจังลุ้นคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ